หรือ Apple กำลังพัฒนา Mac Pro รุ่นใหม่ด้วยกัน 2 รุ่น iMac รุ่นถัดไปจะได้รับการออกแบบใหม่ขอบจอบางลง Apple ขยายเวลาซ่อม MacBook Pro รุ่นปี 2016 จากปัญหาแสงหลอดเฟกเกตออกไปอีก อินเทลเปิดตัวมินิพีซี NUC Xiaomi ยังใช้ GMS ได้อยู่หรือไม่หลังจากถูกขึ้นบัญชีดำ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า หรือ Apple กำลังแอบพัฒนา MacBook Pro รุ่นใหม่ด้วยกันถึง 2 รุ่น สำนักข่าว Bloomberg เผย Apple กำลังแอบพัฒนา Mac Pro รุ่นใหม่ด้วยกันอยู่ 2 รุ่น หลังจากประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากกับ Mac Pro ที่เปิดตัวและวางจำหน่ายในปี 2019 Mac Pro รุ่น Intel จะเป็น Mac Pro รุ่นสานต่อของ Mac Pro รุ่นปี 2019 ที่ยังคงใช้ดีไซน์แบบเดิม นอกจากนี้ Mac Pro รุ่น Intel นั้นยังคงใช้โปรเซสเซอร์ของ Intel อยู่เหมือนเดิม แทนที่จะเป็น Apple Silicon และอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ Mac เพียงเครื่องเดียวเท่านั้นที่ยังคงใช้งานและพึ่งพาเทคโนโลยีของ Intel ซึ่งน่าแปลกใจมากๆที่ Apple ยังคงใช้งานชิปของ Intel อยู่ เพราะ Apple เป็นคนประกาศเองว่าจะทำการเปลี่ยนผ่าน Mac ไปใช้งาน Apple Silicon ภายในระยะเวลา 2 ปี และ Mac รุ่นใหม่ที่เปิดตัวไปแล้ว และกำลังจะเปิดตัว ส่วนใหญ่นั้นได้ทำการเปลี่ยนแปลงไปใช้งาน Apple Silicon กันแล้ว Mac Pro รุ่น Apple Silicon จะเป็น Mac Pro ที่มีขนาดเล็กกว่า Mac Pro รุ่น Intel ถึงครึ่งหนึ่ง แต่ยังจะคงใช้งานดีไซน์แบบ Mac Pro รุ่นปี 2019 และจะเป็น Mac Pro ที่เปลี่ยนไปใช้งาน Apple Silicon อีกด้วย โดยลักษณะภายนอกของ Mac Pro รุ่น Apple Silicon ใช้งานวัสดุของอลูมิเนียมเป็นส่วนใหญ่ โดยทาง Bloomberg ยังได้เผยอีกว่า Mac Pro รุ่น Apple Silicon นั้น อาจทำให้ผู้ใช้งานนั้นเกิดความคิดถึง Power Mac G4 Cube กันเลยก็ว่าได้ โดยในตอนนี้ Apple กำลังทำการทดสอบชิป Apple Silicon ตัวใหม่ ที่จะมาพร้อมกับคอที่มีประสิทธิภาพสูงถึง 32 คอ เพื่อเอาไว้ใช้งานกับเดสก์ท็อป ส่วนตัวเลือกกราฟิก 16 ถึง 32 คอ ก็กำลังจะถูก Apple พัฒนาอยู่ด้วยเช่นกัน ส่วนเครื่อง Mac ระดับสูงสุด Apple ก็ได้กำลังพัฒนา CPU 64 ถึง 128 คอ ที่มีราคาสูงกว่าและเร็วกว่าตัวเลือกกราฟิกที่ Apple กำลังใช้งานอยู่จาก AMD หลายเท่า ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ Mac Pro รุ่นใหม่ทั้ง 2 รุ่นมากสักเท่าไหร่ แต่จากรายงานก่อนหน้านี้จากสำนักข่าว Bloomberg ได้ทำให้ทราบว่าจะมี Mac Pro ที่จะเปลี่ยนมาใช้งาน Apple Silicon เปิดตัวภายในปี 2022 ที่มา MacRumors และอีกหนึ่งแหล่งข่าวบอกว่า iMac รุ่นถัดไปจะได้รับการออกแบบใหม่ขอบจอบางลง ใช้ชิป Apple Silicon นอกเหนือจาก MacBook Pro รุ่น 14 และ 16 นิ้ว จะได้รับการออกแบบใหม่ iMac ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการออกแบบใหม่ด้วยเช่นกัน อ้างอิงจากรายงานของ m c g o r m a n จากสำนักข่าว Bloomberg m c g o r m a n อ้างว่า iMac รุ่นถัดไปจะได้รับการออกแบบใหม่ มีด้านหลังแบนขอบจอรอบด้านบางลงกว่าเดิม อาจคล้ายกับจอภาพระดับ High-End Pro Display XDR ที่ออกมาในปี 2019 และใช้ชิปประมวลผลที่ออกแบบโดย Apple คาดว่า iMac รุ่นถัดไปจะพร้อมเปิดตัวภายในปี 2021 และอาจมีให้เลือก 2 รุ่น โดยมีขนาดหน้าจอแตกต่างกันที่มา MacRumors Apple ขยายเวลาซ่อม MacBook Pro รุ่นปี 2016 จากปัญหาแสงหลอด Flaggate ออกไปอีก 1 ปี Apple ได้ขยายเวลาโปรแกรมซ่อม backlight จอแสดงผลสำหรับ MacBook Pro รุ่น 13 นิ้ว จากปัญหาแสงหลอดขึ้นมาเป็นแนวตั้งจากด้านล่างของจอ ที่เรียกว่า Flaggate โดยครอบคลุม MacBook Pro เป็นเวลา 5 ปี นับจากวันที่ขายปลีกครั้งแรก เดิม 4 ปี หรือ 3 ปี นับจากวันที่ประกาศเริ่มโปรแกรมนี้คือ 22 พฤษภาคม 2019 เดิม 2 ปี ขึ้นอยู่กับว่าระยะเวลาใดนานกว่า MacBook Pro หน้าจอ 13 นิ้ว กลุ่มที่กระทบคือรุ่นที่วางจำหน่ายตั้งแต่ตุลาคม 2016 ถึงกุมภาพันธ์ 2018 ทั้งแบบที่มีพอร์ต Thunderbolt 3 อยู่ 4 พอร์ต และแบบ 2 พอร์ต ซึ่งในตอนนั้น Apple ระบุว่ามีเครื่องที่เจอปัญหาดังกล่าวเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก ผู้ที่ยังพบปัญหาดังกล่าว และมี MacBook Pro เข้าเงื่อนไข สามารถติดต่อแก้ไขได้ที่ Apple Store หรือศูนย์บริการ AASP ที่มา MacRumors Intel เปิดตัวมินิพีซี NUC11 Panther Canyon อัพเกรด CPU เป็น Tiger Lake Intel เปิดตัวแพลตฟอร์มมินิพีซี NUC11 มาแบบเงียบๆ โดยอัปเกรด CPU มาเป็น Tiger Lake เวอร์ชั่นฝังบน SoC มาให้เรียบร้อย ใช้codename ว่า Panther Canyon CPU มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่น คือ Core i3 1115 G4 Core i5 1135 G7 Core i7 1165 G7 โดย 2 รุ่นหลังที่ห้อย G7 ใช้ GPU Iris Xe ส่วนตัวแรกเป็น Intel UHD Gen 11 สเปคอย่างอื่นคือชิป Intel Wi-Fi 6 AX201 Bluetooth 5.1 เริ่มวางขายภายในไตรมาส1ยังไม่เปิดเผยราคา ที่มา Intel AnandTech Xiaomi ยังใช้ GMS ได้อยู่หรือไม่ หลังถูกสหรัฐขึ้นบัญชีดำ หนึ่งในข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในวงการสมาร์ทโฟนช่วงนี้ คงหนีไม่พ้นการที่สหรัฐออกคำสั่งขึ้นบัญชีดำ บริษัทไอทียักษ์ใหญ่จากจีนอย่าง Xiaomi จนทำให้หลายฝ่ายเริ่มเกิดความกังวลว่า เหตุการณ์ครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อ Xiaomi มากน้อยเพียงใด และจะส่งผลกระทบต่อระบบ Google Mobile Service เหมือนกับกรณีของ Huawei หรือไม่ วันนี้ทางทีมงานรวบรวมคำตอบที่หลายคนสงสัยมาให้แล้วครับ Xiaomi ถูกสหรัฐขึ้นบัญชีดำเพราะอะไร รายงานสื่อจากต่างประเทศ Reuters เปิดเผยว่ารัฐบาลของโดนัลด์ ทรัมป์ได้ออกคำสั่งขึ้นบัญชีดำแบ็กลีสบริษัทหลายแห่งจากประเทศจีนที่ถูกกล่าวอ้างว่ามีความเกี่ยวข้องกับกองทหารจีน โดยหนึ่งในบริษัทที่ถูกขึ้นบัญชีดำนั้น ก็คือ Xiaomi ที่ทำธุรกิจมือถือบริการและ gadget เป็นหลัก โดยนอกเหนือจาก Xiaomi แล้ว ยังมีบริษัทอย่างคอมแม็กที่ทำธุรกิจมือถือ รวมถึงบริษัทต่างๆ รวมแล้วกว่า 35 แห่งในหลากหลายธุรกิจที่ถูกขึ้นบัญชีดำด้วยเช่นกัน การขึ้นบัญชีดำครั้งนี้ส่งผลอะไรต่อ Xiaomi จากการขึ้นบัญชีดำตามคำสั่งของรัฐบาลโดนัลด์ ทรัมป์ส่งผลให้นักลงทุนสัญชาติอเมริกัน ไม่สามารถลงทุนกับบริษัทจีนที่ถูกกล่าวอ้างว่ามีความเกี่ยวข้องกับกองทัพทหารจีนได้อีกต่อไป และนักลงทุนจำเป็นต้องถอนหุ้นหรือถอนทุนทั้งหมดจากบริษัทที่ปรากฏในรายชื่อให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2021 จะเห็นได้ว่าการที่ Xiaomi ถูกขึ้นบัญชีดำในครั้งนี้ค่อนข้างมีความแตกต่างจากกรณีของ Huawei และ DJI ที่ถูกทางรัฐขึ้นบัญชีดำทางการค้า Entity List เพื่อห้ามทำการค้าใดๆกับบริษัทสัญชาติอเมริกัน โดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงของชาติ ดังนั้นผลกระทบที่ทาง Xiaomi ได้รับโดยตรง น่าจะเป็นเรื่องเงินทุนบางส่วนที่ขาดหายไปในส่วนของผลิตภัณฑ์ หรือ service ต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีจากสหรัฐจะยังไม่ได้รับผลกระทบในตอนนี้ เนื่องจากไม่ได้ถูกขึ้นบัญชีดำ Entity List ที่ห้ามทำการค้ากับบริษัทที่ถือครองเทคโนโลยีจากอเมริกา หลังจากที่มีข่าวแพร่กระจายออกไปในวงกว้าง ทาง Xiaomi ได้ออกหนังสือชี้แจง โดยยืนยันว่าบริษัทไม่ได้มีความเกี่ยวข้องหรือถูกควบคุมโดยกองทัพของประเทศจีนแต่อย่างใด และไม่ใช่บริษัทคอมมิวนิสต์ด้วย Xiaomi ยังใช้ GMS ได้อยู่หรือไม่ มาต่อกันที่ประเด็นที่หลายคนกำลังสงสัยว่า Xiaomi จะยังสามารถใช้งานระบบปฏิบัติการ Android ไปจนถึงบริการ Google Mobile Service ได้อยู่หรือไม่ เรื่องนี้ทางสื่อต่างประเทศอย่าง Android Authority และ XDA-Developers มองว่าคำสั่งของสหรัฐรอบนี้เป็นเพียงแค่การแบนนักลงทุนจากสหรัฐเท่านั้น ไม่ได้ส่งผลกระทบไปถึงระบบ Supply Chain ของ Xiaomi และไม่ได้ส่งผลกระทบต่อบริษัทสัญชาติสหรัฐในการค้าขายอุปกรณ์ต่างๆ ให้กับ Xiaomi แต่อย่างใด ดังนั้น Google Mobile Service GMS ซึ่งเป็นบริการที่จำเป็นต้องจ่าย license ให้กับ Google เพื่อนำมาใช้กับมือถือของตนเอง ก็จะไม่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน หากสหรัฐไม่ยกระดับมาตรการทางการค้าไปจนถึงระบบขึ้นบัญชีดำ Xiaomi แบบ Entity List โดยสรุปแล้วสถานการณ์ตอนนี้ Xiaomi ยังไม่สามารถใช้งาน GMS และ Android รวมถึงซื้อขายชิปเซ็ตมือถือต่างๆ กับสหรัฐได้ตามปกติ ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่า หลังจากที่โจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐที่จะเข้ามารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการในวันที่ 20 มกราคม 2021 จะมีการถอดถอนรายชื่อบริษัทจากประเทศจีนออกจากแบ็คลิสต์หรือไม่ รวมถึงมีมาตรการผ่อนปลนต่อบริษัทมือถือแบรนด์อื่นๆ ที่ถูกขึ้นบัญชี Entry List อย่างไร ที่มา Android Authority Reuters XDA-Developer ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิวนะครับ สวัสดีครับ